สวัสดีทุกคนนะคะพบกับผมในช่องนูกู Channel นะคะวันนี้นะคะผมจะมารีวิวนะคะเป็นแบรนด์ Xiaomi นะคะรุ่น Redmi 8 นะครับผมซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยผมรีวิวไปเป็น Xiaomi Redmi 8A นะครับตัวนี้ก็เป็น 8 เฉยๆนะครับ8เฉยๆนี้ก็จะได้สเปคที่สูงกว่านะครับตัวนี้ก็มาด้วย RAM 3 ความจำตัวเครื่อง 32 นะครับแล้วก็สามารถใส่ SD card เพิ่มได้นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับหน้าจออยู่ที่ 6.22 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำนั่นเองนะครับผมเป็นหน้าจอแบบอัตราส่วน 18:9 นะครับแล้วก็ เป็นจอแบบ Gorilla Glass 5 ด้วยนั่นก็คือกันรอยขีดข่วนนะครับผมกันหน้าจอเป็นรอยถลอกเนาะ ตัวนี้ก็ สีของหน้าจอครับก็ให้ความสว่างแล้วก็ความคมชัดมากๆนะครับตัวนี้มาด้วยกล้องหลัง2ตัวนะครับผม ก็กล้องหลักเนี่ยอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับผมส่วนกล้องรองเนี่ยเป็นกล้อง depth นะครับอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลพร้อมแฟลชนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือด้านหลังด้วยนะครับผมตัวนี้จะใช้เซ็นเซอร์ของ Sony นะครับ Sony IMX 365 นั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาถ่ายรูปก็จะให้ความสว่างความคมชัดนั่นเองนะครับส่วนกล้องหน้านะครับผมก็อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมโหมด AI Beauty นะครับโหมด Face Unlock หน้าจอด้วยนะครับตัวนี้สามารถที่จะปลดล็อกด้วยใบหน้าได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูกล้องด้านหลังกันนะครับว่ามันจะให้ความสว่างคมชัดแค่ไหนโห กล้องเนี่ยจะเป็นสีติดสีเหลืองนะครับผมก็ สว่างไหมก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผมถ้าผมซูมไปเนี่ยก็จะเห็นทุกตัวอักษรเลยตัวนี้สามารถที่จะซูมได้ถึง 8 เท่าด้วยกันนะครับผมกล้องหลังนะครับผม ซูมแล้วแบบสีมันไม่แตกนะครับก็ ใช้ได้อยู่นะครับผมแล้วก็ส่วนโหมดเนี่ยก็จะเป็น โหมดวิดีโอนะครับ มีโหมดวิดีโอสั้นแล้วก็วิดีโอปกตินะครับโหมดรูปถ่ายนะครับแล้วก็ถ่ายภาพบุคคลนะครับก็เป็นพวก ความชัดความแล้วก็โหมดโปรนะครับผม ความชัดบอกความเบลอเขาเรียกว่า หน้าชัดหลังละลายนะครับก็มีนะครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้ากันดีกว่านะครับผม กล้องหน้าที่ให้มานะครับก็เป็นหน้าภาพบุคคลนะครับโหมดโปรมืออาชีพนะครับโหมดถ่ายรูปนะครับวิดีโอสั้นนะครับผมวิดีโอสั้นนี้ผมว่า น่าจะเป็นแบบ เหมือนของ iPhone นะครับแบบสั้นนิดๆ5วิอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น CPU Snapdragon ด้วยนะครับถ้าใครที่มองหาตัวเครื่องที่จะเล่นเกมนะครับตัวนี้ก็ น่าติดตามนะครับผมน่าลองเล่นอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็น CPU Snapdragon 439 นะครับผมก็ Snapdragon เนี่ยจะให้กราฟิกที่สูงนะครับไม่ว่าจะรับแสงสีเสียงเนี่ยเกี่ยวกับกราฟิกเนี่ย Snapdragon ก็ รองรับหมดนะครับ CPU ตัวนี้นะครับโอเคเลยนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผมก็สามารถที่จะอยู่ได้ทั้งวันแล้วก็มีระบบ fast charge ด้วยนะครับในราคาตัวนี้นะอยู่ที่ 3,990 บาทแล้วก็มีระบบ fast charge ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคผมว่าไม่เลวเลยนะครับถ้าใคร ไม่ติดแบรนด์นะครับผมตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ที่แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ไม่ใช่เครื่องก๊อปไม่ใช่เครื่องจีนนะครับเป็นแบรนด์แท้ของจีนนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ใช้เยอะอยู่นะครับผม อย่างตัวที่แนะนำไปตัวที่แล้วนะครับเป็น Xiaomi Redmi 8A นะครับตอนนั้นอยู่ที่ 3,690 นะครับผมก็จะตัดในสเปคของแรมมานะครับเป็นแรม2แต่ว่าตัวนี้ Redmi 8 เฉยๆนะครับผมมีแรม3นะครับตัวนู้นก็ขายดีมากนะครับเนื่องด้วยราคามันถูกแล้วก็เป็น Snapdragon เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องด้วย ว่าให้อะไรเรามาบ้างนะครับผม Xiaomi ที่ดังๆตอนนี้ก็เป็น Xiaomi Note 8 นะครับก็ มาแรงมากนะครับ Xiaomi Note 8 เนี่ยวัยรุ่นเขาจะชอบเล่นเกมแล้วก็แบบสเปคสำหรับมือเล่นเกมเลยอ่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่สูงด้วยนะคะเพราะว่าแบรนด์เป็นแบรนด์เพิ่งเปิดตัวเนาะ พอเป็นแบรนด์เปิดตัวเนี่ยราคามันก็แบบ ไม่สูงนะครับพอที่จะรับได้ทุกช่วงทุกอายุนั่นเองนะครับผม สิ่งที่ได้นะครับก็จะเป็นซิลิโคนนะครับแต่ว่าซิลิโคนรอบนี้ก็มาแปลกหน่อยครับเป็นสีดำนะครับ คือรุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะแถมเป็นซิลิโคนใสแต่ตัวนี้จะเป็นซิลิโคนใสแบบสีดำนะครับผมแล้วก็มีจุกปิดนะครับ จุกกันฝุ่นนั่นเองนะครับแล้วก็ เข็มจิ้มซิมนะครับตัวนี้สามารถที่จะใส่ได้2ซิมนะครับรองรับ 4G ด้วยนะครับผม1 SD card ใส่ได้2ซิมนะครับเป็นซิมนาโนซิมนั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะเป็น Android ตัวใหม่นะครับเป็น Android 9 นะครับผม ตัวกล่องนะครับให้มาเป็น สายชาร์จนะครับซึ่งตัวชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็น Type C นะครับผมแล้วก็หัวชาร์จนั่นเองตัวนี้จะรองรับ fast charge ด้วยนะครับผม หัวชาร์จตัวนี้นะครับเป็นหัวชาร์จใหญ่นะครับผม รองรับแบบชาร์จไวนั่นเองนะครับก็ ไม่บอกว่ากี่นาทีเต็มนะครับแต่ผมว่าก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็เยอะด้วย 5,000 mAh นะครับใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม ถ้าใครนะครับอยากให้ลองเล่นระบบไหนนะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาได้นะครับผมสอบถามเข้ามาคอมเมนต์เลยอยากรู้ว่ามีระบบนี้ไหมระบบอะไรหรือเปล่านะครับผม ก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งรูปทรงเนี่ยก็จะเป็นสีดำแววนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ มีสีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็สีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำแววนะครับผม เป็นรูปทรงมนนะครับผม ตัวชาร์จนะครับ จะเป็น Type C นะครับ มีลำโพงอยู่ข้างๆ แล้วก็มีไมค์นะครับ แจ็คหูฟังก็จะเป็น 3.5 นะครับผม มาตรฐานเลยนะครับผม เป็นแบบแบตแห้งในตัวนะครับ เจาะข้างๆนะครับ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันหลังๆเนี่ยผมจะ มารีวิวอีกนะครับ รุ่นไหนที่ว่าขายดีนะครับผมก็จะเอามารีวิวให้ฟังนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนะครับผมตัวนี้ก็ฝากแนะนำไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ